อยากจะเชื้อเชิญบางท่านนะ ที่ อยากจะ check out ในให้เพื่อนๆกลุ่มใหญ่ได้ฟังด้วย เพราะผมเชื่อว่าตอนนี้ในกลุ่มย่อยกลุ่มย่อยนี่มีอะไรดีๆเกิดขึ้น นะครับ ในการสนทนา แต่ผมอยากให้ได้ยิน ทั่วๆกันหน่อยในกลุ่มใหญ่ ช่วยยกมือเลยครับ check out กลุ่มใหญ่คนละนาทีเดียวก็พอ มีใครอยากจะกล่าวอะไรให้ผมได้ฟังบ้าง ให้คณะทำทีมงานสยามกัมมาจลฟังบ้าง
แล้วก็เอาความรอบรู้ส่วนบุคคลเนี่ย มาแชร์กัน part ที่สองก็คือเป็น team learning อย่างเช่นเราแบ่งเป็นกลุ่ม เป็นสี่เป็นสามเป็นสองแล้วแต่ท่านใช้แบ่ง แล้วก็เดินคู่กันไปเป็น team learning สุดท้ายท่านก็ยังกลับมาที่ความเป็นองค์กร วันนี้เมื่อวานนี้ท่านให้เรารวมกันเป็นโรงเรียน จากการที่เราไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากส่วนต่างๆมา เพราะนั้น ผมเข้าใจว่านี่คือ ท่านได้สร้างแล้วก็ฝึกให้พวกเรานั้นไป ไปสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่โรงเรียน นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะชัดเจน แล้วเราก็ได้เรียนรู้จากทุกคนจากทุกโรงเรียน แล้วก็นำเอาสิ่งที่เรียนรู้น่ะ มาพัฒนาโรงเรียนเรา เราได้วิสัยทัศน์เราได้เทรนไม่ว่าจะเป็น soft trend หรือ hard trend เรามีวิสัยทัศน์โรงเรียนแล้ว ต่อไปเราจะมีวิสัยทัศน์ที่จะทำปสพปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเดินไปอย่างสง่างาม แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจน อีกเรื่องหนึ่งที่ผมขออนุญาตพูดอาจจะใช้เวลาเกินหนึ่งนาที ก็คือ เรื่องของมูลนิธิสยามกัมมาจล ผมเองอยู่ในระบบราชการนั้นประชุมอบรมสัมมนามา มาเยอะ ยี่สิบสามสิบ ปี แล้วเพิ่งจะมาอบรมของมูลนิธิ ไม่กี่ครั้ง แต่ครั้งนี้ค่อนข้างจะชัดเจนว่าผมเองก็ถามตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่า ธนาคารไทยพาณิชย์ หรือแบงก์สยามกัมมาจลเนี่ย ทำเรื่องนี้เพื่ออะไร สุดท้ายวันนี้เมื่อวานนี้ผมก็ไปนั่งคิดแล้วได้คำตอบว่าคำตอบที่มูลที่ทำก็คือ Social Response อ่า อ่าอะไรฮะ S C
ซี เอสอาร์
S R C S R คือการคืนสิ่งต่างๆให้สังคม นั่นก็คือต้องการที่จะให้พวกเราโรงเรียนไปพัฒนาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ตัวนักเรียน มูลนิธิไม่ต้องทำเอง มูลนิธิฝากให้พวกเราไปทำให้ประสบความสำเร็จ เพราะนั้น เราจากวิทยาคาร น้อมรับครับที่จะไปทำสิ่งนี้ให้เกิดกับผู้เรียน แล้วสุดท้ายนักเรียนก็จะไปพัฒนาสังคม และประเทศชาติให้ดีขึ้นครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ก็ชื่อว่าโรงเรียนแม่สวยค่ะ ทีนี้นะคะจากกิจกรรมนะคะ ตั้งแต่วันแรกนะคะ เดินทางมาก็คุยกันค่ะ เอ๊ะ กิจกรรมครั้งนี้นะคะ จะจัดยังไงนะคะ ก็ค่อนข้างหนักใจ นิดนึงนะคะ แต่พอมาเจอไม่มีเลยค่ะ ไม่มีรูปแบบของกิจกรรมเลย ก็คืออาจารย์แบบง่ายๆ อ่านั่งก่อนนะคะ ดังนั้นข้อคิดที่ได้อันแรกก็คือนะคะ อันนี้กลับไปเอาไปใช้แน่นอนค่ะ ก็คืออ่าก่อนทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือทุกอย่างเนี่ย หนึ่งนะคะ เรียกสมาธิก่อน นั่งนิ่ง หลับตานะคะ ก็คือให้ตัวเองเนี่ยมีสติ เสร็จแล้วจะทำการใดๆเนี่ย เอ๊ะ ต้องทำอะไรก่อนนะคะ วางลำดับขั้นตอน เสร็จแล้วก็ทำนะคะ ทำแล้วกลับมาเช็คอีก เอ๊ะ ที่ทำเนี่ยถูกหรือยัง ได้หรือยัง ดีหรือยังค่ะ ก็คือมีการพัฒนาปรับเปลี่ยนนะคะ ตลอดเวลา ไม่มีการสิ้นสุดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่ได้ก็คือจากสื่อที่ท่านอาจารย์ให้ดูนะคะ ก็เป็นสื่อที่ดีมากเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะที่ท่านอาจารย์ให้ดูนะคะ แล้วก็เอาไปแชร์ให้เพื่อนๆอีกนะคะ ก็คือแจกแผ่นซีดีให้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ได้เมื่อกี้นะคะ จากท่านผู้อำนวยการนะคะ ที่ให้ข้อคิดก็คือ ในการทำงานนะคะ ที่เราทำงานหรือว่าพูดคุยกันในนี้ค่ะ อ่า บางท่านตำแหน่งผู้อำนวยการรองนะคะ คุณครูนะคะ บางท่านบรรจุใหม่เพิ่งรับงานใหม่ แต่เข้ามาในนี้นะคะ ทุกคนไม่มีตำแหน่งเลยนะคะ หนูสังเกตนะคะ ประทับใจท่านผู้อำนวยการบางท่านนะคะ ก็คืออ่าช่วยวาดรูประบายสีอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเห็นได้ยากมากนะคะ การทำงานเป็นแบบกัลยาณมิตร อยากให้ตรงเนี้ยค่ะ กลับไปใช้ที่โรงเรียนเป็นแบบนี้ค่ะ นี่สิ่งที่หนูได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพิ่งรู้นะครับว่าสิ่งที่เรามานั่งทำอยู่ตรงนี้ เราทำเพื่อชาวโลก มนุษย์ที่มีชีวิตอยู่ณวันนี้นะครับผมว่าพวกเราทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่มากในวันนี้ และผมเชื่อว่าจุดนี้แหละจะเป็นจะจะระเบิดออกไปสู่ข้างนอกผมว่าจะเป็นกำลังทั้งมันมีทุกภูมิภาคที่เราอยู่ตรงจุดนี้ผมว่าน่าจะเกิดจากพวกเรานี่แหละผมว่าพวกเราทำเพื่อชาวโลกทุกคนครับ
โรงเรียนวัดเกาะสุวรรณารามสำนักงานเขตสายไหมกรุงเทพมหานคร ก็ก็จะขอเอ่อเพิ่มเติมจากที่เพื่อนๆหลายๆท่านได้พูดไปนะคะในตรงนี้นะคะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะมูลนิธิสยามกัมมาจลนะคะที่ได้ให้โอกาสกับพวกเราที่มาได้เปลี่ยนเรียนรู้ในทุกภาคส่วนนะคะซึ่งต่างจากครั้งก่อนๆที่ได้เคยไปร่วมอบรมมานะคะก็ก็ขอยกคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะคะเรื่องของสัปปายะสี่นะคะตอนนี้เรามีครบหมดเลยนะคะคือมีที่พักนะคะที่พักที่มีความสุขสะดวกสบายมากอาหารที่อร่อยนะคะแล้วก็มีคุณครูที่ดีมาเป็นวิทยากรให้กับพวกเราแล้วก็ที่สำคัญก็คือได้เพื่อนนะคะได้เพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นในสี่องค์ประกอบนี้พวกเราทุกคนนะคะก็คิดว่าจะได้เต็มสมบูรณ์ไปครบหมดแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ ได้ความรู้ใหม่นะคะ ซึ่งจากความรู้เดิมเนี่ยค่ะทราบว่าทุกท่านเนี่ยนะคะที่มานั่งณที่นี้เนี่ยบางท่านเนี่ยเข้าใจเรื่องของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดีมากแล้วนะคะ บางท่านก็มีบ้างเหมือนกันนะคะ และบางท่านก็ไม่ไม่ทราบเลย เพราะฉะนั้นก็จะเกิดความรู้เดิม แล้วก็เติมความรู้ใหม่ให้กับพวกเราทุกคนนะคะ ในส่วนของท่านที่ทราบแล้วนะเพราะฉะนั้นคิดว่าในวันนี้นะคะ ทั้งคณะคณะผู้เข้ารับการอบรม ทั้งวิทยากรนะคะที่ได้อยู่กับพวกเรา สี่ห้า วันนี้นะคะ แล้วก็คณะทีมงานของสยามกัมมาจลนี้นะคะ ได้ให้ความรู้ประสบการณ์กับพวกเรา เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนให้พวกเรานี้นะคะ ได้ปรบมือให้กำลังใจกับ มูลนิธิสยามกัมมาจลนะคะ ทีมงานแล้วก็วิทยากรที่สำคัญของเรานะคะ ที่ได้ให้ความรู้และประสบการณ์กับพวกเราเป็นอย่างดียิ่งค่ะ คงจะเป็นกระบวนการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่ความสำเร็จสมดังเจตนารมณ์ของมูลนิธิ แล้วก็ตามที่พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชของพวกเรานะคะ ก็คิดว่าดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาท และพวกเราคงจะสานต่อพระบรมราชดำริของท่านค่ะ
ไปกันบ้างนะคะเพราะจริงๆเนี่ยเอ่อยอมรับว่าหลายๆคนในที่นี้ไม่ไม่ไม่รู้จักนะคะแล้วก็เอ่อไม่เคยเห็นนะคะแต่พอมาวันนี้ เราก็เห็นหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็เห็นความผ่อนคลายนะคะเราขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงนี้กันมานาน แล้วเราก็ขับเคลื่อนกันเชิงทฤษฎีมาเยอะใช่ไหมคะแต่จริงๆเนี่ยก็อยากจะเห็นว่าเอ๊ะมุมมองที่มันกว้างขึ้นนะคะ เอ่อก็เพราะว่าท่านอาจารย์เนี่ย ก็เป็นคนใช้เศรษฐกิจพอเพียงแบบ มีกระบวนท่าแล้วก็แบบไร้กระบวนท่าแล้วก็เอ่อเป็นตัวอย่างนะคะที่นำองค์ความรู้ต่างๆมาประมวล เพื่อที่จะมาทำให้เราเนี่ยเรียนรู้ คิดว่าที่สำคัญที่สุดก็คือการเรียนรู้จากภายในนะคะก็คิดว่าตัวเองเนี่ยก็ได้เติมพลังได้เติมเรื่องการเรียนรู้จากภายในเยอะนะคะแล้วเราก็เห็นกระบวนการเห็นวิธีการที่ค่อยๆทำเป็น step step แล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็ได้รู้ว่าเราจะนำทฤษฎีที่เราเรียนรู้ต่างๆเนี่ยไปทำยังไงนะคะซึ่งเราก็เห็นการสะท้อนเนี่ยจากโรงเรียนเนี่ย กันเยอะแยะนะคะก็รู้สึก ดีใจนะคะเราก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้จากพวกเรากันเองนี่แหละค่ะ เยอะมากเลยว่าโรงเรียนเราเนี่ยมีอะไรดีๆกันอีกเยอะนะคะ ก็ดีใจแล้วก็อยากจะขอขอบคุณ แล้วก็คิดว่ามูลนิธิกับโรงเรียน เราจะเป็นเพื่อนกัน เราจะเป็นเครือข่ายกันนะคะ ไม่ว่าภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานหรือภาคใต้เนี่ย เชื่อว่าวันนี้เราเป็นเพื่อนกันละ เรามีเครือข่ายเยอะแยะเพิ่มขึ้นนะคะ มีอะไรก็ติดต่อกันได้นะคะ ค่ะ ก็อยากจะขอฝากไว้เท่านี้นะคะ
คือการเรียนรู้ที่จะดำรงอยู่ในโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นโลกที่มีความสลับซับซ้อนมีปัญหาต่างๆมากมาย พวกท่านทั้งหลายก็ทำออกมาในเทรนด์อยู่แล้วนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่เรื่องความเชยไม่ใช่เรื่องความล้าหลังไม่ใช่เรื่องการกลับถอยหลังเข้าคลองนะครับแต่เป็นเรื่องของการรู้จักเดินสายกลางให้เป็นเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดของเศรษฐกิจพอเพียงคือใช้ชีวิตเป็นใช้ชีวิตให้มีความหมายให้มีคุณค่าให้มีความสุขนะครับอยู่กับตัวเองให้เป็นรู้จักรักตัวเองให้ถูกทางนะถ้าเจออุปสรรคปัญหาต่างๆมากมายเนี่ยก็ให้มองซะว่ามันขัดเกลาเรานะครับผมเนี่ยทำงานด้านการเปลี่ยนแปลงสังคมมาตั้งแต่เป็นผู้นำนักศึกษาในประเทศเยอรมันแล้วซึ่งมันก็กินเวลาประมาณสี่สิบปีแล้วผมก็ยังไม่หยุดยั้งนะครับทั้งที่รู้ประเทศชาติมีปัญหาต่างๆมากมายแต่ความยากลำบากเหล่านี้มันทำให้ผมต้องมาเรียนรู้ทบทวนยกระดับตัวเองตลอดเวลาความยากลำบากไม่เคยทำให้คนแย่มองอีกมุมหนึ่งมันหัวใจสำคัญของกระบวนการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงถ้าจะช่วยให้เพื่อนๆได้เข้าใจคือเปลี่ยนมุมใหม่นิดเดียวเราไม่ได้ทำอะไรใหม่เลยวิชาอะไรก็เหมือนเดิมหมดเปลี่ยนเปลี่ยนมุมมองมาเสียใหม่ทำยังไงให้วิชาสังคมเนี่ยนึกออกไหมครับกลายเป็น social intelligence วิชาประวัติศาสตร์ให้ทำให้เราทุกคนมีรากเหง้ามีความภาคภูมิใจในตัวเองในบรรพบุรุษและเห็นคุณค่าของสิ่งที่บรรพบุรุษมอบให้เราเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ก็ทำให้เราเฉลียวฉลาดคิดเป็นมีเหตุมีผลเรียนวิชาชีววิทยาหรือวิชาอะไรก็เลยเห็นคุณค่าของระบบนิเวศใช่ไหมมันลงไปสู่ตรงนั้นได้เปลี่ยนมุมมองตัวเองครับเปลี่ยนนิดเดียวไม่ใช่ภาระเลยจะเห็นเป็นอีกอย่างงดงามและมีพลังมากนะครับมันฝากอาจารย์ไว้อันแรกคือการเปลี่ยนมุมมองได้คือมองทบทวนรักตัวเองให้เป็นเห็นปัญหาที่มาเผชิญเราด้วยอีกสายตาหนึ่งนะครับอันที่สองก็เห็นเพื่อนมนุษย์นะครับในฐานะที่เป็นทั้งสมหวังไม่สมหวังคิดตรงกันไม่ตรงกันเนี่ยอย่างที่อาจารย์เต้ยบอกพอนั่งคุยกันดีๆมันก็จะมีอะไรที่มันช่วยกันเติมเต็มได้ตลอดเวลานะครับเราก็จะมี social intelligence กันแล้ว เมื่อมี social intelligence เราก็จะมี emotional intelligence คือมีความเฉลียวฉลาดในการควบคุมสภาวะอารมณ์ของตน คนไหนทำได้ดีบ่อยเนี่ยก็จะ อะไรครับสามารถพูดกับคนอื่นเขาถึงแม้จะไม่เห็นด้วยแต่ก็คุยกันอย่างไรนะครับไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ต้องทะเลาะกับลูกกับเมียกับคนข้างบ้านแต่มีวิธีที่จะคลี่คลายปัญหาอีกสไตล์หนึ่งนะครับและสุดท้ายก็คือว่าทุกๆท่านเนี่ยก็จะเป็นแหล่งสำคัญที่ทำให้คนใช้ชีวิตอย่างมีความหมายอย่างมีสติขึ้นไม่บ้า บริโภคถามว่าเราต้องมีของใหม่ๆไหมแต่งตัวดีๆไหมผมก็ชอบแต่งตัวดีๆชอบแต่งตัวเท่ๆแต่ผมก็จะไม่อะไรครับไม่เกินขอบเขตของผม นะครับอ่าอย่างเงี้ยคือทุกคนจะรู้สภาวะของตัวเองทั้งสิ้นไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวแต่รู้ว่าตัวเองไลฟ์สไตล์เป็นยังไงทางสายกลางอยู่ไหนสภาวะของความสุขอยู่แค่ไหนและจะสุขร่วมกับผู้อื่นได้อย่างไรและตัวท่านอาจารย์เนี่ยแหละคือพลังสำคัญ อย่างที่อาจารย์สมชายบอกนะครับในการเป็นกำลังหนึ่งของโลกในการเปลี่ยนแปลงทั้งโลกเนี่ยต้องการคนอย่าง พวกเรานะครับ Check out ครับขอบคุณทุกๆคนที่มาร่วมกันครับสวัสดี